สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เข้าสวนมะม่วงหิมพานต์เหมือนเดิมนะครับ มาลุยสวนครับ เก็บบักม่วงสำหรับฤดูกาลนี่ สุภูสุคนนะครับ สู้กับแดดฝนบ่ตก อันนี้ก็เป็นสวนบักม่วงนะครับ ช่วงนี้ กำลังออก ผลผลิตหลายนะครับ ราคาถือว่าดี หลายต้นก็บ่ทันเป็นลูกเป็นผลนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นดอกอยู่ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วครับ อ้ว ตกตกตก ตกไม่ถือ โคตรเหนียวเลยอะ อันนี้คือมาต่อยบักม่วงนะครับ มะม่วงหิมพานต์ช่วงนี้ราคากำลังดีครับ แต่ว่าช่วงเช้าๆนี่ก็บ่ได้เก็บนะฮะ เราจะทำการ ต่อยมันลงมาจากต้นมะม่วง เราค่อยมาเก็บช่วงเย็นๆครับ นี่เด้อครับ สำหรับคนที่ สนใจเมล็ดนะครับก็ทักมาในเฟซเด้อครับ สามารถทักเข้ามาในเฟซได้นะครับ จะจัดส่งให้ทุกท่านในช่วง ทุกวันศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ขนส่งต่างๆนะครับถึงแม้รถทัวร์ก็ส่งให้ได้เด้อนะครับ ทักเข้ามา ค่าส่งตามจริงนะครับ ต้องการเยอะๆก็เข้ามาเบิ่งหน้าสวนได้ครับช่วงนี้ พ่อค้าหลายกว่า เจ้าของสวนอีก บรรยากาศกำลังเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> แต่ฝนบ่ตกด้วยครับทางอุบล ไผมีฝนก็เอามาแบ่งตกแหน่ ฮ้อนตับแตกเลย ขอบคุณที่ผู้ชมเข้ามาเบิ่งครับ อันนี้ก็คือบักม่วงหิมพานต์เนาะนะครับ แต่ว่าแต่ละภาคเพิ่นเอิ้นหยังผมก็บ่จัก <laughs> อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งนะครับข้อดีเพิ่นเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เม็ดโตเม็ดเต็มนะครับไม่ได้โกหกกันเลยนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดเต็มจริงนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีโจร โจรหลายอีหลีครับ <laughs> ปีนี้โจรหลายต้องเข้ามา ทั้งเช้าทั้งแลงทั้งค่ำครับเข้ามาเบิ่ง ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเว้าภาษาอีสานหน่อยเด้อเนาะครับ เว้าไทยบ่ค่อยถ่องปานใด อันนี้บรรยากาศอยู่ในสวนนะครับมันเป็น ทุ่งนานะครับแต่ว่าปลูกตามคันนานะ ซึ่งนาของผมมันเป็นนาดินทรายนะครับเลยต้องปลูกต้นบักม่วงไว้เพื่อกันบ่ให้มันทรุดลงมานะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มันเกิดก่อนหมู่แล้วแหละนะครับมันจะเบิดแล้ว แป๊บนึงนะครับขออนุญาต เปลี่ยนแนวจับโทรศัพท์แป๊บนึง เอานะครับ ขออนุญาตช่วงนี้แห้งนะครับ โทรศัพท์มันร้อน อาจจะมืดครึ้มแน่สักครับวันนี้นะครับ
โอ้เหนียว บ่ลง บ่ต่อย โอ้
มันหล่นอีกเลย ไปกันต่อครับ เราจะ อ่า ต่อยไว้แบบนี้นะครับ เราจะทำการสอยไว้นะครับ แล้วค่อยมาเก็บทีหลังช่วงกลางคืน บางทีก็ช่วงเย็นๆนะครับ เก็บยามเช้าบ่ได้ร้อน ยามบ่ายร้อนแรงครับ มีสโตรกมันจะกินก่อน ซึ่งมะม่วงหิมพานต์ในสวนนะครับ มันมีหลายฤดู เอ้ย มันมีหลายพันธุ์นะครับ มันเป็นพันธุ์ที่เพิ่นปลูกมาตั้งแต่สมัย ตายายไปแล้วครับ ถ้าเว้า ถ้าเว้าอีหลีเนาะนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่น เพิ่นเห็นอิหยังที่แบบ มันดีมันงามเม็ดใหญ่เพิ่นก็เก็บมาปลูกเด้นะครับ เพิ่นก็เหน็บ เอามาเก็บ เอามาเหน็บนำสวนนำไร่จั่งซี้ มันก็กลายเป็นบักม่วงที่แบบมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ซุมื้อเพิ่นก็ปลูกหลาย หลายสายพันธุ์อีหลีแหละ แต่ว่าหลักๆเพิ่นก็จะปลูกพวกตระกูลศรีสะเกษเนาะนะครับ สก ตระกูลเอ็ม ของเวียดนามก็หลายเด้อนะครับ ทางบ้านเราปลูก ซึ่งเพิ่นให้ผลผลิตที่ใหญ่นะครับ ถ้าตระกูลเอ็มก็จะเป็นคล้ายๆกับ อ่า ต้นนี้นะนะครับ ผลสีเหลืองเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่อีหลีนะ เม็ดใหญ่มากนะครับ น้ำหนักดีเม็ดใหญ่ ไม่ได้ขี้ตั๋ว กราบขออภัยในเด้อนะครับ เพราะว่าบ่เคยไลฟ์สดใน YouTube ปานใด <laughs> เคยไลฟ์แต่ใน TikTok สำหรับท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอาจจะบ่เห็นเด้อครับเด้อ ผมห้อยไว้ในคอ <laughs> อาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อครับ ต้นที่ยังมีดอกก็หลายนะครับพวกนี้ เพิ่นต้องท่าฝนนะครับ นี่ดอกกำลังแห้งฝนบ่ลง อันนี้ก็จะเป็นแบบช่วง ปลายปลาย เดือนเมษาพี่ กลางๆเดือนเมษา ถึงจะสุกนะครับ เพราะว่าหลายสวนที่เข้าไป เบิ่งมานะครับก็บ่ทันติดหมากติดผลเลยนะครับ บางสวนก็ ติดแค่ดอก
อืมง่ายแต่ว่า
อืม อันนี้พันธุ์สีแดงพี่น้องนะครับ อันนี้พันธุ์สีแดงนะท่านผู้ชม ใครบ่เคยเห็นเด้อนี่ ว่าแม่นหมากชมพู่ ผลเทียม โอ้ <laughs> ขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับ เสียง รบกวนเนาะ
เสียงเสียง
อันนี้มันเป็นต้นมะม่วงที่ปลูกนำเขตแดน นะครับ อันนี้เป็นเขตแดนดินเพิ่น แต่ก็เป็นหยังบุครับ รู้สึกว่าใหญ่ดีครับ อันนี้เป็นต้น เดอะเบส ของสวนเลยนะครับ เป็นต้นที่ บอกว่า เป็นต้นที่มีให้ผลผลิต เป็นตากินบ่นะครับ เป็นตากินบ่ ผลน่ากินอีหลีครับ ผลใหญ่ เม็ด ผลใหญ่เม็ดเต็มมีครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็คือครั้งแรกเลยไลฟ์ใน YouTube นะครับ อาจจะดูทรงเงียบๆหน่อยนะฮะ กล้องอาจจะดูสั่นหน่อยนะครับ อันนี้ไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ อันนี้ติด ลูกเยอะมากนะครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่ เม็ดโตเม็ดสวย แต่ความดกก็กลางๆ ฮะ สามสอง ราคาแข่งกัน <laughs> มื้อเช้าผมซื้อว่าเขาขายแข่งกันนี่ดิ ช่วงนี้พ่อค้ารับซื้อมะม่วง ตัดหน้ากันอุตลุดนะครับ ช่วงนี้ เจ้าใหญ่ที่เขารับซื้อก็จะเป็นของประเทศจีนเนาะนะครับ เจ้าใหญ่แล้วก็มีของ มาเลเซียด้วยนะครับ ปีนี้ เห็นหากันให้ควักเลยนะครับ เป็นมะม่วงหิมพานต์ ราคาปีนี้แพงจริงนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าหลายๆสวนเหมือนแถวบ้านผมอ่ะ เขาตัดปลูกสวนยางกันหมดแล้วเนี่ย มะม่วงหิมพานต์บางทีมันก็ดูเหมือนจะ ปลูกง่ายนะครับ แต่ว่าเขาเป็น พืชที่ให้ผลผลิตปีต่อปีอะท่านผู้ชมนะครับ มันไม่ เหมือนกับกรีดยางมันจะได้เกือบ ครึ่งปีเนาะ ถ้าแถวบ้านผมเนี่ย แต่ก็เป็นพืช ที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยต้องดูแลเยอะ ลงทุนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่า คิดว่าเป็นเงินเก็บก็พอแล้ว <laughs> เก็บช่วงเดือนมีนาเมษาอย่างเงี้ย ผลมันเอาไปกินอะไรได้นะครับ แต่ว่าผมเห็นพี่น้องแถว ฝั่ง ฝั่งแถวภาค เอ่อ ภาคกลางเนาะ เขา มีคนมาทำงานพวก พี่น้องต่างประเทศเขามาทำ แล้วเขาซื้อไปทำประกอบอาหาร เขาบอกว่าเขาอยากได้ แต่ไม่รู้จะเอาไปส่งไงนะครับ เป็นผลอย่างเงี้ย ที่สวนก็ มีแต่ทิ้งอ่ะ <laughs> บางที่เขาขายกันเป็นผลยังไงกิโลละ สิบบาท แต่ถามว่าอยากขายก็อยากขายนะ แต่ไม่รู้จะไปขายให้ใคร ผลสวยซะด้วย แต่ปีนี้เหมือนมีคนแนะนำให้ผมเอาไปทำเป็น สุราอยู่นะ เขาว่า เอาไปกลั่นแล้วเอามาทำเป็นสุราดูไหมนะครับ ปีนี้ก็คือ ยังไม่ว่างนะท่านผู้ชม เวลาไม่ค่อยเยอะเลย ช่วงนี้ติดเรื่อง ทำ เอกสารนะครับ ทำวีซ่าไปเก็บผลไม้ป่าอยู่ เลยไม่ค่อยจะว่างสักเท่าไหร่ อันนี้ มะม่วงมันเริ่มสุกประมาณเกือบครึ่งสวนแล้วแหละ นะครับอีกเกือบเกินครึ่ง ยังไม่ค่อยสุกสักเท่าไหร่ ติดดอกเยอะนะครับ แต่ว่าติดดอกช้า หลายๆสวน ติดดอกช้ามากฝนไม่มา ตัวนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นลูกสีแดง ผลออกอืมน่าจะเป็นลูกสีแดงตัวนี้ครับ